ครับสวัสดีครับจักรยานพับนะ Candy อันนี้รุ่น U8 นะครับเฟรมเหล็ก นะเฟรมเหล็กล้ออลูมิเนียม2ชั้นนะครับอันนี้7 speed อันนี้น้ำหนักอยู่ที่12โลครึ่งนะครับอันนี้นะ อันนี้เป็นเกียร์จีนนะครับ7 speed อันนี้ขอบล้อนะครับ30มิลนะอลูมิเนียม นะ จานหน้าก็38ฟัน นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการชุบนะยาว400 มิลนะความยาวนะครับ ความใหญ่ก็ 31.8 นะครับอันนี้เป็นตัวพับนะฮะ ครับก็ลื่นๆนะครับอันนี้ นะ แข็งอ่อนนี่อยู่ที่เราปรับได้เลยนะครับตัวนี้ นะ Candy นะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นดิสเบรกนะแบบสาย นะ มีบังโคลนหน้าหลังเรียบร้อยเลย อันนี้เป็น shifter 7 speed นะใช้แบบดันเอานะครับ อันนี้มือเบรกเป็น อัลลอยนะส่วนมือแฮนด์ข้างบนเนี่ยแฮนด์ข้างบนตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็คอตัวนี้เป็นเหล็ก คอตัวนี้เป็นเหล็กนะ พับแล้วก็เล็กกระทัดรัดนะไม่หนักนะน้ำหนักก็12โลครึ่ง นะครับ ยกใส่ท้ายรถอะไรก็สะดวกนะครับสำหรับที่อันนี้ราคาไม่แพงนะอันนี้ พับก็เหลือแค่นี้ครับเพื่อนนะฮะ ก็เหลือครึ่งหนึ่งพับคอแล้วก็พับกลางนะฮะ นะครับ พับคอตัวนี้แล้วก็มาพับกลาง นะครับ นะครับมีตะแกรงท้ายมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นะฮะ